สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพอกับแอดมินในวันพฤหัสที่สิบสิงหาคมเนาะจ้ามื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางดีๆมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะจ้า สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดคมเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทาง ล่างชุดเต็มเนาะจ้าแล้วก็ต่อด้วยชุดเด่นนะพี่น้องต่อด้วยแนวทางของคุณหญิงงามใจนะจ้าตกท้ายด้วยแนวทางของ ผมชื่อดำครับแล้วพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากับมารับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดคมกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบหกซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวก็เป็นแนวทางล่างชุดเต็มเนาะจ้ะ ซึ่งเป็นเลขที่บ่ทันได้ตัดนะพี่น้องก็ได้แก่ตัวเลขหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองสาม สองห้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสามห้าห้า หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกสาม หกห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามและเจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อซึ่งก็เป็นแนวทางแนวทางล่างชุดเต็มเนาะจ้ะซึ่งแอดคมเพิ่นบ่ทันได้ตัดให้เนาะจ้ะ เฮากลับไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางสองตารางเช่นเดียวกันเนาะจ้ะซึ่งเป็นชุดที่ตัดเน้นให้แล้วแอดคมเพิ่นตัดเน้นให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยชุดล่างตัดเน้นๆเนาะจ้ะชุดเด่นก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปดและเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อชุดเด่นตัดให้แล้วบันทีเรียบร้อยเนาะจ้ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสามจ้ะต่อด้วยชุดร่องให้ไปที่ห้าศูนย์ ห้าเก้า หกศูนย์ ห้าแปดและหกเก้าจ้าชุดร่องห้าศูนย์ ห้าเก้า หกศูนย์ ห้าแปดและหกเก้าจ้าแนวทางของแอดคมเด้อพี่น้องเด้อชุดล่างตัดให้เน้นๆจ้ามักก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของ คุณหญิงงามใจเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อหลักเก้าจากสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อชุดสองตัวที่เพิ่นให้มาก็คือเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดและเก้าแปดจ้ะต่อด้วยชุดสามตัวเนาะจ้ะสามเก้าหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งและแปดเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขระวังก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งกับเก้าเก้าหนึ่งจ้ะเม็ดเดียวให้ไปที่เก้าหนึ่งพี่น้องเม็ดเดียวสองโตเก้าหนึ่งสามโตเม็ดเดียวเจ็ดเก้าหนึ่งนะพี่น้องเด้อแนวทางคุณหญิงงามใจ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะแนวทางของผมชื่อดำครับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกชุดเน้นที่เพิ่นให้มาก็คือหนึ่งสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ด และห้าสามเจ็ดจ้ะเน้นสามตัวเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ดและห้าสามเจ็ดต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้ไปที่หนึ่งศูนย์ สองศูนย์พี่น้องเด้อหนึ่งศูนย์ สองศูนย์แล้วก็ หกหนึ่งศูนย์จ้ะวงเล็บให้เนาะจ้ะหกหนึ่งศูนย์แนวทางผมชื่อดำครับแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้ะหาเพิ่นให้เขาเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดคมแนวทางของคุณหญิงงามใจแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า